ดูกันที่แนวข้อสอบจริงของข้อสอบกพกันนะครับผมคณิตศาสตร์ครับผมซื้อเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายทรงสวยสามตัวกางเกงสี่ตัวราคา สามพัน บาท ซื้อเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายทรงสวยกดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ห้าตัวกางเกงสิบหกตัวราคา หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทอยากทราบว่ากางเกงหนึ่งตัวแพงกว่าเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายกดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะผมกี่บาท เรามาดูกันครับผมเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายครับผมสามตัวเราให้เป็น x นะครับผมเสื้อเชิ้ตคอจีนเราให้เป็น x นะก็คือ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับสมการนี้เราเรามีสองสมการเนาะเราหาสองตัวแปรได้อยู่แล้วเนาะครับ สาม เอ็กซ์ บวกเราให้กางเกงคือ y แล้วกันครับผมนะ y คือ สี่ วาย เท่ากับ สามพัน บาท ตอนนี้เราได้สมการหนึ่งลูกซื้อเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายทรงสวยห้าตัว ห้า เอ็กซ์ ครับ บวกกับ สิบหก วาย ครับเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท เมื่อมีสมการสองตัวครับผมจัดรูปให้เหลือด้านหนึ่งหนึ่งตัวแล้วเข้าลงไปแทนที่ครับผม เอารูปนี้แล้วกัน อันนี้สมการหนึ่งสมการสองอันนี้ถ้าเกิดเป็นสมการสามแล้วจัดรูปให้เกิดความสวย สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สามพัน ลบ สี่ วาย ปึ๊บ x เท่ากับ สามพัน ลบ สี่ วาย ส่วนสาม นำรูปของสมการสามครับกลับเข้าไปแทนค่าในสมการสองครับผมห้า คูณ สามพัน ลบ สี่ วาย ส่วนสาม บวก สิบหก วาย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย จัดการแก้เลขครับผมห้าคูณ สามพัน ได้เท่าไหร่ครับ หมื่นห้าพัน ลบหมื่นเอ่อห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบ y ส่วนสาม บวก สิบหก วาย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย แก้เลขสามส่วนสามครับแก้ยังไง สามหารหมื่นห้าได้ ห้าพัน ลบ ยี่สิบ y ส่วนสามค้างไว้ครับผมบวกกับ สิบหก y เนาะบวกกับ สิบหก y ค้างไว้ เอา ห้าพัน ย้ายไปลบ ปึ้ง เหลือ ห้าพันหกร้อย ลบ ยี่สิบ y ส่วนสามบวก สิบหก y เอาวิธีธรรมดาธรรมดาดีกว่า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ลบ เจ็ด หนึ่ง ส่วนสาม y บวก สิบหก y เท่ากับ ห้าพันหกร้อย ถูกไหม ทำให้ส่วนเท่ากันเลยครับผม สิบหก คือ สามคูณสิบหก สามห้าสิบห้า ห้าสิบห้าคูณสาม หก สามห้าสองหกสิบแปด สิบแปดคูณสามสามสี่สิบแปด หกหกหกสองสามสิบแปด โอเค ส่วนสาม แล้วก็คงไม่เหมือนเดิมก็ได้ ยี่สิบ y ส่วนสาม นะครับ จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะเขียนในรูปรูปบนก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่ชัวร์นะครับผม เขียนว่าในรูปบนแล้วกัน จะง่ายกว่าสำหรับทุกคน เนาะ ก็ทำการบวกลบกันตามปกติ ยี่สิบแปด y ส่วนสาม เท่ากับ ห้าพันหกร้อย เอาสามขึ้นไปคูณ ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก สิบแปด หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า สิบหก เท่ากับ ยี่สิบแปด y y หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ คราวนี้หารด้วย ยี่สิบแปด ตัดเลขครับ ค่อยๆตัดเลขไปเรื่อยๆนะ สองร้อย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง ปึ้ง โอเค แปลว่ากางเกง y กางเกงตัวละ หกร้อย บาท ขยายหน่อยแล้วกัน คราวนี้ปุ๊บ เสื้อ เราเอาไปแทนในสมการที่หนึ่งดีกว่า หรือว่ามันจะได้เกิดความง่ายนะ หรือแทนแทนค่าในตัว x เลยดีกว่าแล้วกัน หกร้อย พุ่งเข้าไป ใส่ตรงนี้คืนลงไป x เท่ากับ สามพัน x คืออะไรครับ x คือเสื้อเชิ้ตคอจีน นุ่มสบายทรงสวยกดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับผม ก็เท่ากับ x เท่ากับ สามพัน ลบด้วย สี่ y ลบด้วย สี่ y ส่วนเท่าไหร่ ส่วนสาม ซึ่งจะเท่ากับ สามพัน ลบ หก สี่ ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย ถูกไหมครับ ส่วนด้วย สาม สามพัน ลบ สองพันสี่ ได้ หกร้อย ส่วน สาม เท่ากับ สองร้อย นี่ก็เป็นแนวข้อสอบจริงนะครับผม ก็คือคำตอบอยากทราบกางเกงตัวหนึ่งแพงกว่าเสื้อเชิ้ตคอจีนนุ่มสบายกี่ตัวครับผม เสื้อเชิ้ตคอสบายอยู่ที่ สองร้อย กางเกงอยู่ที่ หกร้อย ก็ หกร้อย ลบ สองร้อย เท่ากับ สี่ร้อย ครับ